แล้วก็คารวะคุรุเอ เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ จะมาส่งการบ้าน
แนะนำตัวด้วยค่ะ
จำชื่อนายก
แนะนำตัวด้วยค่ะ
ชื่อสมใจสิทธิพงศ์ อายุ52ปี จังหวัดนครราชสีมา นักศึกษาวิชารามปีที่1ค่ะ จะมาส่ง ชื่อนายกค่ะ 1มโนปกรณ์นิติธาดา 2พหลพลพยุหเสนา 3แปลกพิบูลสงคราม 4ควงอภัยวงศ์ 5ทวีบุญยเกต 6เสนีปราโมท 7ปีดีพนมยงค์ 8ถวัน ธรรมลงนาวาสวัสดิ์ 9พจน์สารสิน 10ถนอมกิติขจร 11สิริธนรัตน์ 12สัญญาธรรมศักดิ์ 13คึกฤทธิ์ปราโมท 14ธานินไกรวิเชียร 15เกียงศักดิ์ชมนันท์ 16เปรมตินสุรานนท์ 17ชาติชายชุนหวัน 18อนันต์ปัญญารชุน 19สุจินดาคลาประยูน 20ชวนหลีกภัย 21สมชายวงศ์สวัสดิ์ ไม่ใช่ 21บรรหารศิลปะอาชา 22ชาวลิตยงใจยุทธ 23ทักษิณชินวัตร 24สุรยุทธ์จุลานนท์ 25สมัครสุนทรเวช 26สมชายวงศ์สวัสดิ์ 27อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ 28ยิ่งลักษณ์ชินวัตร 29ประยุทธ์จันทร์โอชา 29ประยุทธ์จันทร์โอชา 28ยิ่งลักษณ์ชินวัตร 27อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ 26สมชายวงศ์สวัสดิ์ 25สมัครสุนทรเวช 24สุรยุทธ์จุลานนท์ 23ทักษิณชินวัตร 22ชาวลิตยงใจยุทธ 21บรรหารศิลปะอาชา 20ชวนหลีกภัย 19สุจินดาคาประยูน 18 อานันต์ปัญญารชุน 17 ชาติชายชุนหวัน 16 เปรมติณสุลานนท์ 15 เกรียงศักดิ์ชมนันท์ 14 ธานินไกรวิเชียร 13 คึกฤทธิ์ปราโมท 12 สัญญาธรรมศักดิ์ 11 สฤษดิ์ธนรัตน์ 10 ถนอมกิติขจร 9 พจน์สารสิน 8 ถวันธรรมลงนาวาสวัสดิ์ 7 ปีดีพนมยงค์ 6 เสนีปราโมท 5 ทวีบุญยเกต 4 ควงอภัยวงศ์ 3 แปลกพิบูลสงคราม 2 พหลพลพยุหเสนา 1 มโนปกรณ์นิติธาดา ขอบคุณค่ะ
ค่ะอนุโมทนากับอาสมใจค่ะ ได้แล้วนะคะ ได้ส่งการบ้านแล้ว เราก็จะนำคลิปนี้ส่งครูเอให้นะคะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้เราน่าจะใช้เวลาประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเราใช้เวลาเต็มที่ทดเวลาไว้